สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะในวันนี้นะคะคลิปนี้ก็มาถึงคลิปนี้แล้วนะคะก็เป็นใบสุดท้ายของเอ่อกลุ่มไพ่ดาบนะคะซึ่งก็คือไพ่ราชาดาบสำหรับคลิปนะคะ Tarot of the Day นะคะไพ่ราชาดาบเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ แต่พี่ก็ต้องบอกก่อนว่าเอกสารที่ใช้ประกอบในการอธิบายนะคะก็จะเป็นไพ่ชุด Rider Waite นะคะสำนักพิมพ์ ยู เอส Game แล้วก็เป็นชุด Giant นะคะเราก็มาดูกันเลยค่ะในคนที่เสี่ยงทายนะคะเวลาได้ไพ่ราชาดาบเนี่ยมันแปลได้หลายแบบ อย่างเช่นถ้าเกิดโดยสถานการณ์ทั่วไปอย่างเช่นมันก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเราพูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายตำรวจหรือแบบถกปัญหาคุยฟังข่าวสารเรื่องการเมืองหรืออะไรประเภทนี้ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายการเมืองอย่างเดียวนะคะเป็นไปได้ว่าบางครั้งก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเราอาจจะหาความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเราอาจจะเริ่มสนใจในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนภาษาออนไลน์หรือเราอาจจะวุ่นวายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ของเราว่ามันเสียต้องเอาไปซ่อมหรืออะไรประเภทนี้ก็เป็นไปได้สำหรับไพ่ราชาดาบนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อว่าราชาดาบเป็นอะไรได้อีกถ้าเกิดเสี่ยงทายในเรื่องการเงินแน่นอนการเงินตึง ตึงไปเดือนนึงเลยแหละถ้าเกิดน้องถามการเงินเป็นยังไงการเงินจะตึงไปหนึ่งเดือนดังนั้นนะคะณวันที่ดูให้ระวังฟิกค่าใช้จ่ายตัวเองไว้ก่อนเราจะได้ไม่บาดเจ็บนะคะแต่ถ้าเกิดว่าบาดเจ็บไปแล้วขอความช่วยเหลือใครล่ะ คือต้องบอกเลยว่า ลองหาคนรอบตัวโดยเฉพาะรุ่นพี่ของเราที่เป็นผู้ชายอะไรประมาณนี้รุ่นพี่หรือญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายขอความช่วยเหลือเขาดูนะคะอาจจะได้รับความช่วยเหลือนะคะส่วนถ้าเกิดว่าถามในเรื่องเกี่ยวกับการเงินแล้วได้ไพ่ ราชาดาบเนี่ยถ้าเป็นในแง่ตรงที่แบบน้องถามว่าเออเราจะหารายได้เสริมอะไรได้ไหมถ้าเกิดการหารายได้เสริมจากการที่ว่าได้ไพ่ราชาดาบเนี่ย คือแน่นอนว่าในบางคนมองแต่ว่าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายมันจะมันจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้อย่างเช่นในเรื่องเทคโนโลยีดังนั้นถ้าเกิดว่าน้องคนใดเก่งในเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์การซ่อมคอมอะไรคอมโอเคก็อาจจะหารายได้ได้บางคนบอกไม่เก่งพวกเนี้ย มีอีกอันนึงก็คือภาษา คือไพ่ประเภทนี้มันแบบ มันส่วนมากมันแปลเป็นอะไรซึ่งแบบ เออเขาเรียกว่าสายงานมันก็เจาะจงนิดนึงอย่างเช่นแพทย์ทันตแพทย์ เอ่อโปรแกรมเมอร์ประเภทนี้แต่อีกอันนึงก็คือหมอจับเส้นอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดถามบอกว่าเอ้ยทำอะไรดีช่วงนี้แต่ถ้าเอาง่ายสุดนะน้องดูว่าโซเชียลก็ฮิตอะไรเราขายแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เปลี่ยนถามว่าเป็นอะไรก็อันนี้มันเป็นธาตุลมก็ตามกระแสนะคะการเงินก็จะเป็นแบบนั้นส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการงาน การงานเนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงระยะเวลาที่มันจะค่อนข้างยากสำหรับเรานิดนึงเป็นเพราะว่าเจ้านายเหมือนจ้องจับผิดอะไรเราอยู่เราก็จะมีความรู้สึกว่าทำงานได้ยากทำงานได้ลำบากจังอะไรประมาณนี้แต่เราก็ยังพอลุยในเรื่องเกี่ยวกับการงานทนทำไปได้ในหนึ่งเดือนนี้เราอาจจะต้องทนอารมณ์นายเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดจะหางานใหม่ในเดือนนี้ยังหาไม่ได้นะคะคือ ต้องบอกในหนึ่งเดือนนี้ไม่ได้สิ ต้องบอกว่าถ้าเกิดน้องถามเรื่องการงานแล้วได้ไพ่ใบนี้มันจะเป็นลักษณะการตอบปฏิเสธ ดังนั้นเนี่ย อย่าเพิ่งถอดใจเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกดูไพ่ใบเดียวมันไม่ไม่ได้มีตัวขยายนะคะ เราถามเอาคร่าวๆกว้างๆมันก็จะเป็นคำตอบในลักษณะตรงที่ว่าปฏิเสธกับเราไว้ก่อนแบบนั้นนะคะ ทีนี้เราก็มาดูต่อในเรื่องเกี่ยวกับการงานแล้วการเงินแล้วใช่ไหมคะ ความรักก็ในคนโสดจะมีคนที่แบบไม่ตรงสเปคเข้ามาจีบ นะคะ มีคนไม่ตรงสเปคเข้ามาจีบ ดังนั้นพอไม่ตรงสเปคเข้ามาจีบน้องอาจจะปฏิเสธก็ได้ แต่คนพวกนี้จีบเก่ง เขาจะมีความอดทนอุตสาหะในการจีบไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรักเขาประมาณนั้นนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าในคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้ว เราจะมีความรู้สึกว่าแบบอืมเปลี่ยนไปเลย จากตอนแรกเธอไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ คือไพ่ราชาดาบเนี่ยจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าตอนแรกทำยังไงก็ได้ให้ได้เป็นแฟน แต่พอเป็นแฟนหรือแต่งงานกันแล้วเนี่ยความเหินห่างความเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลดลงไปนะคะ โปรดีสามปีแรก <laughs> ประมาณนั้น คือหมายถึงเลทนานสุดนะคะ คือสามปี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะแบบขึ้นอยู่กับตรงที่ว่าเราจะประคองกันยังไง แต่ไม่ได้หมายถึงว่าแบบโอ้เขาจะเลวเลวอะไรอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ เพียงแต่ว่าโปรในช่วงตรงที่แบบเห็นถึงความรักความเอาใจใส่กันมันก็ยังมีในสามปีแรก แต่ช่วงปลายปีที่สามก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เป็นเพราะว่ามันก็หมายถึงการนอกใจหรือมีเป็นการที่ว่าไปมีคนอื่นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ถามเรื่องสุขภาพในวันนี้นะคะ ก็ทรงๆนะคะ ยังไม่ได้ทรุดลงไปเท่าไหร่ค่ะ เอาละค่ะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับ Tarot of the Day สำหรับไพ่ราชาดาบก็จบกลุ่มไพ่ดาบ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันในกลุ่มไพ่ถ้วย เอ้ยไพ่เหรียญอีก สิบสี่ ใบ แล้วเดี๋ยวก็จะครบเซต เจ็ดสิบแปด ใบสำหรับเอ่อ Tarot of the Day นะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดท่านใดนะคะ ชอบคลิปนะคะ ในลักษณะของการเรียนออนไลน์ในเรื่องเกี่ยวกับความหมายไพ่ยิปซีนะคะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ